และวันนี้คุณรู้ซึ้งแล้วว่า ความรักอย่างเดียวกินไม่ได้ นับจากนี้ไปคุณจะไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ศรัทธาต่อความรักอีกแล้ว และจะพยายามกอบกู้เอาศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมาให้ได้ เวลานี้ราศีกรกฎกลุ้มใจเหลือเกิน ที่อะไรอะไรไม่ได้ดั่งใจ สาเหตุก็เพราะคนรักนี่แหละ ที่เขาช่างงี่เง่าเหลือเกิน พูดจาไม่รู้เรื่อง หรือบางทีเขาอาจแกล้งไม่รู้เรื่อง เพราะเขาไม่อยากรับผิดชอบ ใจคอเขาอยากให้คุณยอมรับ และหลับหูหลับตา ทนกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างที่เคยเป็น ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้ค่ะเมื่อชมคลิปจบแล้วถ้าหากว่าคุณประทับใจสามารถให้รางวัลตอบแทนอาจารย์ได้นะคะโดยกดปุ่ม Super Thanks ข้างล่างนี้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีกรกฎเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎเรื่องมีอยู่ว่า ราศีกรกฎบางคนกว่าคุณจะประคับประคองความสัมพันธ์มาได้จนถึงทุกวันนี้ถือได้ว่าคุณมีความอดทนขั้นเทพค่ะหัวใจคุณแข็งแกร่งเผชิญปัญหามาทุกรูปแบบแล้วคุณไม่ได้อวดเก่งไม่ได้คุยโตโอ้อวดใดๆแต่มันเป็นเรื่องจริงที่สุดมาถึงวันนี้คุณพูดได้เต็มปากว่าถ้าคุณไม่เก่งจริงไม่มีความอดทนขั้นเทพไม่มีทางจะประคับประคองความสัมพันธ์มาได้จนถึงทุกวันนี้แต่ก็ใช่ว่าความรักจะราบรื่นทุกวันนี้คุณก็ยังคงมีปัญหากับคนรักเหมือนเดิมเมื่อคุณมายืนอยู่ในจุดนี้ที่เคยมีประสบการณ์ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมานักต่อนักแล้วคุณอาจตกผลึกในใจได้ว่าคุณต้องการความชัดเจนจากคนรักเพราะอาจถึงเวลาแล้วเขาจะมาเล่นบทคลุมเครือและไม่ชัดเจนกับคุณไม่ได้อีกแล้วคุณไม่ต้องการอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอึดอัดใจ เพราะแต่ไหนแต่ไรมาคุณคิดว่าคุณทนมามากพอแล้วเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้แต่ความอดทนของคุณนั้นกลายเป็นว่าเหมือนคุณให้ท้ายคนรักเพราะเขาคิดว่าคุณทนได้แล้วเขาก็เหลิงทำตามใจตัวเองอยู่เสมอไม่เคยเห็นแก่หน้าคุณไม่นึกถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณจะทุกข์ใจแค่ไหนอีกทั้งคุณยังคิดว่าคุณเสียศักดิ์ศรีมามากพอแล้วถ้าหากว่าราศีกรกฎบางคนมีปัญหากับคนรักเกี่ยวข้องกับเรื่องการนอกใจมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แต่ไหนแต่ไรมาทั้งที่ใจของคุณไม่เคยยอมรับแต่ว่าคุณต้องอดทนเพราะคุณมีความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิตซึ่งเป็นพันธะภาระผูกพันทำให้คุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกราแต่คุณคิดว่าคุณมาถึงจุดที่ไม่ทนอีกแล้วฉะนั้นจำเป็นจะต้องพูดต้องเคลียร์ให้เข้าใจกันดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าถ้าหากว่าราศีกรกฎบางคนถ้าคุณทนไม่ไหวกับปัญหาที่เกิดขึ้นและคุณมีความคิดว่าชีวิตคุณน่าจะมีความสุขกว่านี้ถ้าคุณตัดใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดหากว่าคุณตกผลึกในใจได้แล้วว่าต้องการเลิกแน่นอนว่าคุณคงเคลียร์กับคนรักในเรื่องที่ยังมีพันธะภาระผูกพันต่อกันอาทิราศีกรกฎที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วอาจตกลงกันเรื่องทรัพย์สินหรือตกลงกันเรื่องรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ต่างๆที่ยังคงเกี่ยวข้องกันส่วนราศีกรกฎที่ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกราแม้ว่าต้องอยู่ด้วยกันต่อไปแต่คุณจะไม่ยอมอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์คลุมเครือและไม่ชัดเจนอีกแล้วดังนั้นคุณจึงขอเคลียร์กับคนรักว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกรณีราศีกรกฎมีมือที่3เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ถือได้ว่าคุณมีความกล้าหาญมากพอที่จะเปิดใจเคลียร์กับคนรักไปเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัดสรรเวลาการจัดสรรการเงินและจัดสรรภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันและกันประเภทว่าเขาต้องพูดให้เคลียร์นอกจากเคลียร์ยังไม่พอคุณต้องการความยุติธรรมด้วยและอย่ามาปฏิบัติต่อคุณสองมาตรฐานเด็ดขาดสิ่งใดที่คุณเคยได้ก็ต้องได้ตามนั้นคุณจะไม่ใจดีไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นเพราะคุณใจดีมามากแล้วขอให้เขาจงจำไว้ว่านี่คือบรรทัดฐานใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าคนรักเองก็ร้ายพอสมควรนะคะคุณไม่ได้จัดการเขาได้ง่ายๆกว่าคุณจะเรียกเขามาคุยให้รู้เรื่องคนรักก็มีพฤติกรรมโยกโยอ้างนู่นอ้างนี่แถไปเรื่อยถ้าราศีกรกฎมีคนรักเป็นคนประเภทหนีปัญหาพอคุณจะคุยเรื่องจริงจังเขาทำเป็นหลบหน้าเขายอมรับความจริงไม่ได้และไม่มีปัญญาจัดการให้คุณซึ่งประเด็นนี่แหละคุณโกรธโมโหมากกับความไม่ได้เรื่องของเขาแถมมายัดเยียดให้คุณยอมรับซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาคุณดีกับเขาเกินไปคิดขึ้นมาก็โมโหตัวเองการที่คุณใจดีกับเขาเกินไป มันเข้าทำนองว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดและวันนี้คุณรู้ซึ้งแล้วว่าความรักอย่างเดียวกินไม่ได้นับจากนี้ไปคุณจะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ศรัทธาต่อความรักอีกแล้วและจะพยายามกอบกู้เอาศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมาให้ได้เวลานี้ราศีกรกฎกลุ้มใจเหลือเกินที่อะไรอะไรไม่ได้ดั่งใจสาเหตุก็เพราะคนรักนี่แหละที่เขาช่างงี่เง่าเหลือเกินพูดจาไม่รู้เรื่องหรือบางทีเขาอาจแกล้งไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่อยากรับผิดชอบใจคอเขาอยากให้คุณยอมรับและหลับหูหลับตาทนกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างที่เคยเป็นพอคิดขึ้นมาแบบนี้คุณแทบจะอกแตกตายใช่ไหมคะทั้งที่ใจลึกๆอยากจะเลิกร้อยหนพันหนแต่ก็มีเหตุทำให้ยังเลิกไม่ได้ในที่สุดแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไปแต่ถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใดเลิกได้แล้วถือว่าคุณหลุดพ้นวิบากกรรมแล้วนะคะแต่ความหมายของไพ่ในเดือนนี้บรรยายถึงชาวราศีกรกฎที่ยังเลิกไม่ได้สุดท้ายชาวราศีกรกฎคะพูดถึงวีรกรรมสุดแสบที่คนรักทำให้คุณผิดหวังเสียใจชนิดที่เรียกว่าเหมือนถูกเขาทรยศหักหลังเลยทีเดียวค่ะราศีกรกฎคะดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้สิคะเห็นไหมคะจิตรกรวาดภาพเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอเบือนหน้าหนีคนรักเพราะว่าเธอเกลียดเขามากไม่อยากจะมองหน้าเพราะมองแล้วก็ยิ่งเจ็บปวดร้าวรานใจและเธอคงคิดว่าชาตินี้อย่ากลับมาดีกันอีกเลยความผิดที่คนรักก่อขึ้นทำให้หัวใจน้อยๆของเธอแตกสลายเป็นเสี่ยงๆและเธอไม่สามารถกอบกู้เอาหัวใจที่แตกสลายกลับคืนมาได้อีกแล้วถ้าหากว่าต้องอยู่ด้วยกันต่อไปก็อยู่ด้วยความเจ็บช้ำและภาพของไพ่ใบนี้สะท้อนถึงชีวิตของชาวราศีกรกฎบางคนที่คุณต้องทนอยู่กับคนรักด้วยความรู้สึกก้ำกลืนฝืนทนถ้ามีหนทางให้คุณเลือกได้คุณก็คงจะเลือกจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ดีกว่าแต่ถ้าวันนี้ยังไม่สามารถจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ได้แต่คุณก็มายืนอยู่ในจุดหมดความอดทนแล้วฉะนั้นจำเป็นจะต้องเคลียร์ คุยกับเขาให้รู้เรื่องว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไงอย่าหวังเลยว่าคุณจะยอมเขาเหมือนเดิมมันไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ในเดือนนี้ราศีกรกฎคุณได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะไพ่ใบนี้มีความหมายว่าหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรไม่มีวันยอมอีกแล้วฉะนั้นในการพูดคุยกันต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของคุณสิ่งใดที่คุณไม่ยอมก็คือไม่ยอมเอาละชาวราศีกรกฎคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีกรกฎว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีกรกฎ Calling in your soulmate ราศีกรกฎคะเมื่อมาถึงจุดนี้อาจารย์ก็ยอมใจชาวราศีกรกฎแล้วล่ะค่ะเชื่อว่าคุณมาอยู่ในจุดที่หมดความอดทนแล้วต่อให้คุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกราแต่บางทีคุณอาจคิดว่าถ้าคุณรอจนถึงวันที่พร้อมชีวิตคุณต้องแย่มากไปกว่านี้หากว่าคุณกำลังสับสนว่ารักครั้งนี้และคนคนนี้เขาใช่คู่แท้ของคุณไหมดังนั้นเทพคิวปิดจึงแนะนำว่า Calling in your soulmate อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนึกถึงเทวดาประจำตัวคุณก็ได้หากแม้นว่าคนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณขอให้คุณได้รางวัลจากความอดทนด้วยการที่เขาคิดได้สำนึกผิดต่อคุณกลับมาเป็นคนดีของคุณปัญหาต่างๆขอให้คลี่คลายลงไปคืนความสุขให้กับคุณด้วยเถอะแต่ถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่ใช่คู่แท้ของคุณแล้วไซขอให้คุณหลุดพ้นวิบากกรรมนี้ไม่น่าเชื่อว่าชาวราศีกรกฎจะได้ไพ่ใบนี้นะคะสุดแล้วแต่คุณจะเชื่อมั่นไพ่ใบนี้หรือไม่ชีวิตเป็นของคุณคุณสามารถเลือกหนทางแก้ไขปัญหาบนทัศนคติมุมมองของคุณนะคะอาจารย์จะอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะหากว่าราศีกรกฎคนใดยังไม่เลิกแน่นอนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไม่จบเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในเดือนหน้านะคะ